หลังจากโง่ห้าพลังสิ้นชื่อไปเพียงไม่นาน มือขวาของเจ้าพ่อนครบาล ซิตีศรีอัศวทรงศักดิ์ก็พ้นโทษในคดีอาวุธปืน ส่วนข้อหาจ้างวานฆ่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถหาพยานหลักฐานมาเอาผิดกับเขาได้ เขาออกมาเดินเคียงข้างกับเจ้าพ่อนครบาลอีกครั้ง ในฐานะผู้จัดการค่ายมวยสอธนิกุล เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เป็นที่รับรู้กันในวงการว่าซิตีเป็นนักเล่นตัวฉกาจ ทุกบ่อนทุกถิ่นที่ในกรุงเทพมหานคร เขาล้วนไปเยือนมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นบ่อนเล็กบ่อนใหญ่ นอกจากการไปเก็บค่าคุ้มครอง ครั้งละสองหมื่นซิตียังมักจะกระโดดลงไปเล่นด้วยตัวเองในทุกๆที่ และปัญหาส่วนใหญ่ที่ทุกบ่อนเจอจนละอาใจก็คือ นอกจากค่าน้ำร้อนน้ำชา หรือจะเรียกว่าค่าคุ้มครองก็ได้ในทุกๆคราวที่ซิตีไปเยือนบ่อนใดก็ตาม คราวละสองหมื่น ตรงนี้บ่อนต่างๆยังพอรับได้ แต่ทุกครั้งดูเหมือนว่าซิตีไม่เคยพึงพอใจกับจำนวนเงินก้อนนี้เลย เพราะสิ่งที่ซิตีต้องการคือการเล่นมากกว่า แต่ซิตีก็เป็นนักเล่นประเภทที่ได้เอา แต่ถ้าเสียมีปัญหาทุกครั้ง นี่คือนิสัยที่ติดอยู่ในกมลสันดานของซิตีจึงสร้างความเอือมระอาให้กับบรรดาบ่อนเล็กบ่อนน้อยทั่วกรุงเทพมหานคร ซิตีใช้เครดิตที่ตัวเองมีในการเรียกชิปมาเพิ่มทุกครั้งที่เสียไปมากๆ และถ้ายังเสียอีกซิตีจะใช้เครดิตในการติดหนี้ไว้กับทางบ่อน โดยไม่มีกำหนดที่จะจ่าย ในฐานะนักเล่นมืออาชีพ ทุกคนย่อมรู้ดีว่าในวงการนั้นแต่ละคนย่อมมีเครดิตที่แตกต่างกันไป ตามประสบการณ์ ตามระยะเวลา ตามชื่อเสียงที่สั่งสมกันมา ทุกคนย่อมมีเครดิต เพราะถ้าขืนจะเอาแต่เงินสดมาเล่นกันจริงๆแล้วแล้วก็แต่ละบ่อนคงมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองแน่ แต่ถึงแม้จะมีเครดิต เครดิตนั้นย่อมมีวันเวลาที่ต้องชำระและชดใช้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่แต่ละบ่อนจึงมักอุดมไปด้วยมือปืนนักเลง เพื่อจะเอาไว้ใช้จัดการกับการทวงหนี้เครดิตนั่นเอง แต่สำหรับซิตีแล้ว เขาไม่ใช่นักเล่นธรรมดา ฐานะของเขาคือคนสนิท คนที่เฮียเหลา คนที่เจ้าพ่อนครบาลไว้วางใจเป็นที่สุด เขาคือคนสนิทอันดับหนึ่ง เขาคือคนที่เจ้าพ่อไว้วางใจในทุกๆเรื่อง ปรึกษาหารือในทุกๆเรื่อง หรือจะเรียกง่ายๆว่า เขาคือมือขวาของเจ้าพ่อนครบาลก็ไม่ผิดนัก ซึ่งในยุทธจักรนักเลงนักเล่น ต่างก็เข้าใจความหมายในข้อนี้ดี เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่แต่ละบ่อนยังยินยอมที่จะให้ซิตีมีเครดิต ถึงแม้ว่าเครดิตของซิตีจะไม่มีกำหนดระยะเวลาในการชดใช้ก็ตามที ซึ่งมันจำเป็น มันเป็นเหตุผลที่แต่ละบ่อนปฏิเสธไม่ได้ ในส่วนของซิตีเองนั้น ยิ่งเขารู้สึกว่าเขามีอำนาจบาตรใหญ่เท่าใด ยิ่งเขารู้ว่าเขามีเครดิตจากเจ้าพ่อนครบาลเท่าใด เขาก็ยิ่งทำตัวให้เป็นที่เอือมระอาของหลายๆบ่อนมากขึ้นเท่านั้น ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเขาเคยไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ใช้เครดิตในการติดหนี้ จนนายบ่อนดังย่านประตูน้ำต้องยกหูต่อสายถึงเจ้าพ่อนครบาล เพื่อแจ้งถึงพฤติกรรมของคนสนิท และไม่อนุญาตให้ซิตีเข้ามาเล่นในบ่อนนั้นอีก หรือแม้กระทั่งบ่อนดังย่านเตาปูน ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งซิตีเคยไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่ จนในที่สุดบ่อนนั้นก็ปิดประตูตายสำหรับซิตี ซิตีไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นในบ่อนนั้นอีก เมื่อไม่สามารถเข้าไปเล่นที่หลายบ่อนดัง แต่สัญชาตญาณนักเล่นอย่างซิตีก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งพฤติกรรมพฤติการในการแสวงหาการเสี่ยงโชคได้ เยาวราช เขตปลอดอิทธิพลของเจ้าพ่อนครบาล จึงเป็นสถานที่ที่ซิตีมุ่งหน้าไปเพื่อหาเล่น ถึงแม้จะรู้ว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่อิทธิพลที่เขาจะแสดงอำนาจบาตรใหญ่อะไรได้ แต่เขาก็หาได้สนใจอะไรไม่ ค่ำวันหนึ่ง ซิตีปรากฏกายขึ้นที่บ่อนเฮียสี่ซึ่งตั้งอยู่ที่ตรอกไซหลังสุกี้เท็กซัสในย่านเยาวราช บ่อนเฮียสี่นี้ด้านล่างเปิดเป็นสถานที่เล่นไพ่นกกระจอก ซึ่งตีตั๋วได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้เล่นได้ถึงตีสอง ส่วนชั้นบนเป็นบ่อนเถื่อน มีทั้งกำถั่วบาคาร่าและไพ่จีน มีนักพนันเข้ามาเล่นได้เสียในแต่ละค่ำคืนมากมายพอสมควร เป็นบ่อนที่มีระบบส่งส่วยอย่างเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย จึงเป็นบ่อนที่มีนักเล่นเชื่อถือในความปลอดภัยมากระดับหนึ่ง เขาเคยมาเล่นที่นี่หลายครั้ง และครั้งนี้ก็เหมือนทุกๆครั้ง ก็คือเมื่อเล่น เขาก็เริ่มลงมือยักคนนู้นยักคนนี้ให้วุ่นวายไปหมด ออกอาการรับกินแต่ไม่รับจ่าย สร้างความไม่พึงพอใจให้กับนักเล่นคนอื่นๆ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะรู้อยู่ว่าเขาเป็นใคร นักเลงคุมบ่อนเข้ามาขอร้อง เขาก็กลับโดนซิตีตวาดใส่ นักเลงคุมบ่อนไม่กล้าตัดสินใจอะไรลงไป เพราะรู้อยู่ว่าซิตีเป็นคนของใคร นักเลงคุมบ่อนจึงตัดสินใจโทรหาใครบางคน แต่ก็นับว่าชะตาของซิตีคงยังไม่ถึงคาด เพราะเมื่อใครคนนั้นเดินทางมาถึงบ่อนเฮียสี่ ปรากฏว่าซิตีก็ออกจากบ่อนไปเสียแล้ว เขาคนนั้นที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ไม่ใช่ใคร เขาคือกงก๊ง มังกรเยาวราชนั่นเอง ย้อนหลังไปในวันที่เฮียล้อวงเวียนยี่สิบสองยังครองเจ้ายุทธภพอยู่นั้น รอบกายเขามีคนที่ไว้วางใจอย่างที่สุดอยู่ไม่กี่คน และหนึ่งในนั้นก็คือกงก๊ง กงก๊งเป็นทั้งมือปืนคู่กายและเป็นคนที่ดูแลงานในสายงานบ่อนให้กับเฮียล้อวงเวียน จนกระทั่งเมื่อสิ้นเฮียล้อวงเวียนไปกงก๊งและพรรคพวกอีกหลายคนก็ปลีกตัวออกจากยุทธจักรอย่างเงียบๆใครๆก็รู้ดีว่ากงก๊งเป็นนักเลงที่ไม่นิยมเป็นข่าวฟู่ฟ้าไม่ชอบมีบทบาทในสังคมให้ใครต้องกล่าวถึงกงก๊งมักเก็บตัวอย่างเงียบเชียบแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็รู้ดีว่ากงก๊งนี้เป็นคนที่มีความอำมหิตไม่เคยหวั่นเกรงใครหน้าไหนทั้งสิ้น กงก๊งเก็บตัวอย่างเงียบๆอยู่หลายปีจนกระทั่งย้อนคืนเข้าสู่ยุทธจักรนักเลงนักเล่นอีกครั้ง ด้วยการออกหวยปิงปองรายวันในย่านตลาดน้อย ถึงกงก๊งจะเก็บตัวอยู่อย่างเงียบเชียบและทำมาหากินไปตามวิถีทางของเขาแต่ก็ใช่ว่าเขาจะปราศจากขุมกำลังรบส่วนตัวรอบกายเขาก็มีมือปืนและนักฆ่าฝีมือดีถึงแม้จะไม่ได้มากมายอย่างเช่นเจ้าพ่อคนอื่นๆแต่ทุกคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเขาก็ล้วนแต่เป็นที่นับถือว่ามีความเฉียบขาดทั้งฝีมือและน้ำใจ สำหรับกงก๊งเองนั้นไม่มีใครคิดจะเข้าไปวุ่นวายด้วยเพราะในยุทธจักรนักเลงนักเล่นต่างก็รู้ดีว่ากงก๊งไม่เคยส่งค่าคุ้มครองให้กับเจ้าพ่อแม้แต่สลึงแดงเดียวเพราะกงก๊งถือว่าเขตใครเขตมันต่างฝ่ายต่างทำมาหากินเจ้าพ่อจะยิ่งใหญ่รอบนครบาลขนาดไหนก็ตามกงก๊งไม่เคยว่าอะไรขออย่างเดียวอย่าเข้ามาแหยมในพื้นที่เยาวราชตลาดน้อยที่กงก๊งครองอิทธิพลอยู่ในพื้นที่นี้ก็พอ ในพื้นที่ตลาดน้อยนั้นยังมีผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านร้านช่องให้การยอมรับนับถืออีกคนหนึ่งก็คือเฮียกวงสมชายดวงประเสริฐดี เฮียกวงเป็นผู้ใหญ่ในแวดวงการมวยที่หลายคนให้การยอมรับนับถือเฮียกวงคือผู้สร้างนักมวยมีชื่อหลายคนอาทิเช่นขุนเข่าเสาโทรเลขดีเซลน้อยธนสุการก็คือคนที่เฮียกวงปลุกปั้นมากับมือและยังมีนักมวยฝีมือดีอีกมากมายที่เฮียกวงให้การสนับสนุนรวมทั้งที่สำคัญที่สุดเฮียกวงคนนี้นี่เองที่เป็นผู้สร้างค่ายมวยสอธนิกุลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนชักนำให้เฮียเหลาสวนมะลิหรือแคล้วธนิกุลเข้ามามีชื่อมีบทบาทในวงการมวยเนี่ยจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เฮียเหลาไม่กล้าที่จะเข้ามาวุ่นวายในเขตย่านตลาดน้อยเยาวราช และบ่อนในตรอกไทรที่ซิตีมาสร้างความลำบากใจอยู่บ่อยครั้งนั้นก็คือบ่อนที่กงก๊งร่วมมือกับสี่ม้าทองหรือสุรชัยทองคำโสภาเซียนพนันวัยหนุ่มหุ้นกันเปิดบ่อนนี้ขึ้นมาโดยมีการบริหารงานจากคนของกงก๊ง กงก๊งส่งลูกน้องฝีมือดีเข้ามาบริหารบ่อนนี้เข้ามาดูแลบ่อนนี้โดยที่ตัวเองไม่ค่อยได้มานอกจากมีเหตุอะไรที่หนักหนาสาหัสเกินที่ลูกน้องจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้กงก๊งถึงจะปรากฏตัวขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง สำหรับซิตีเองนั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเข้ามาสร้างความวุ่นวายในบ่อนของเฮียซี เพียงแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ทำให้กงกงถึงกับอดรนทนไม่ได้ต้องเดินทางมาด้วยตัวเองแต่ซิตีก็ดวงยังไม่ถึงคาดจึงไม่มีโอกาสได้พบเจอกับกงกงในครั้งนี้ เป็นที่น่าสังเกตในแวดวงยุทธจักรต่างวิเคราะห์กันว่าสาเหตุอะไรซิตีถึงได้กล้าที่จะมาสร้างความวุ่นวายในเขตพื้นที่อิทธิพลของกงกงเพราะขนาดเฮียยังไม่อยากจะยุ่งแล้วทำไมซิตีซึ่งปกติแล้วนับว่าเป็นคนสุขุมนุ่มลึกเป็นคนจิตใจเยือกเย็นไม่เคยปรากฏว่าเขาแสดงความวู่วามบุ่มบามอะไรถึงกล้าแสดงออกถึงพฤติกรรมที่น่ารังเกียจหลายครั้งหลายครา จะว่าหลงลืมตัวเพราะเสียเงินจนหน้ามืดตามัวจนลืมไปว่าใครเป็นผู้คุ้มครองบ่อนนี้ หรือจะเป็นเพราะความตั้งใจ เพราะกงกงเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยเสียค่าคุ้มครองใดๆให้กับเฮียอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือการลองใจนี่คือการลองเชิงของเฮียว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกงกงจะมีปฏิกิริยาตอบโต้แบบใดจะมีการติดต่อหาคนกลางเพื่อเคลียร์หรือไม่หรือจะประกาศพร้อมรบแบบยอมหักไม่ยอมงอ หากเป็นไปอย่างที่ชาวยุทธวิเคราะห์กันในวงนอกก็หมายความว่าตอนนี้ระหว่างเจ้าพ่อนครบาลกับมังกรเยาวราชมีการอ่านไพ่กันแล้ว กลางดึกคืนวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซิตีศรีอัศวทรงศักดิ์พร้อมด้วยปราโมทศรีสุขสำราญสมุนคู่ใจปรากฏกายขึ้นในบ่อนเฮียซีเช่นเคยทั้งๆที่หนี้เก่ายังไม่ได้ใช้ก็พร้อมที่จะมาสร้างหนี้ใหม่อีกครั้ง วันนี้ซิตีวายวอดเงินสดไปสองแสนในวงกำถั่วเสร็จแล้วก็ใช้เครดิตเรียกเอาชิปมาอีกสี่แสนบาทซึ่งคนคุมบ่อนก็ยอมจ่ายให้แต่สุดท้ายสี่แสนที่ได้มาก็ละลายหายเกลี้ยงไปอย่างรวดเร็ว ซิตีเรียกเอาชิปอีกสี่แสนแต่คราวนี้นักเลงคุมบ่อนจ่ายให้ไม่ได้เพราะเกินอำนาจปรากฏว่าซิตีและลูกน้องอาละวาดพังโต๊ะพังเก้าอี้วุ่นวายพอหาว่าทางบ่อนดูถูกเครดิตของตน ทางคนคุมบ่อนจึงขออนุญาตโทรศัพท์ปรึกษากงกง ไม่มีใครรู้ว่ากงกงให้คำตอบมาว่าอะไรแต่หลังจากนั้นอีกเพียงอึดใจก็ปรากฏร่างของสองกุมารจีนลูกน้องคู่กายของกงกงมนเทพหรือจุงชัยแซ่โง่กับชาตรีหรือเล็กแซ่โคปรากฏกายขึ้นด้านหลัง และไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ให้เสียเวลา จุงชัยหรือมนเทพแซ่โง่ระเบิดกระสุนสามนัดซ้อนเข้าใส่ซิติ กระสุนถูกจุดตายทั้งสิ้นคือที่หน้าอกและขมับขวาโดยที่ซิตีไม่ทันป้องกันตัวส่วนปราโมทลูกน้องซิตีทำท่าจะเข้ามาช่วยจึงถูกชาตรีหรือเล็กแซ่โขระเบิดกระสุนใส่อีกสามนัด กระสุนถูกศีรษะกับต้นแขนตายคาที่ทั้งลูกพี่ลูกน้องจบชีวิตมือขวาของเจ้าพ่อนครบาลผู้ยิ่งใหญ่ในบ่อนที่ไม่เคยส่งสวยให้เจ้าพ่อแม้แต่สลึงแดงเดียวนั่นเองต่อมาเจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวนายชาตรีหรือเล็กแซ่โขได้ที่โรงแรมอพอลโลถนนวิภาวดีรังสิต ส่วนมนเทพหรือจุงชัยแซ่โง่ถูกตามจับตัวได้ที่โรงแรมเกียวอันสระบุรี หลังจากนั้นทั้งคู่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาลซึ่งต่อมาศาลอาญาก็สั่งยกฟ้องต่อสู้คดีต่อกันในศาลอุทธรณ์ซึ่งสุดท้ายทั้งคู่ก็สู้คดีจนหลุดพ้นคดีจนได้ บนยุทธจักรนักเลงนักเล่นเชื่อกันว่าความตายของซิตีและสมุนคู่ใจคงไม่จบลงง่ายๆ ถึงแม้ว่าเฮียแคล้วธนิกุลลูกพี่ใหญ่ของซิตีจะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไว้ว่า นับตั้งแต่เกิดเรื่องโง่ห้าพลังเป็นต้นมาซิตีก็แทบไม่ได้ติดต่อกับตนเองเลยตนรู้ว่าซิตียังชอบเล่นการพนันอยู่ตามบ่อนแต่ก็มีอารมณ์ไม่เหมือนเก่ามักจะหงุดหงิดเสมอเมื่อเล่นเสียเหมือนเป็นโรคประสาท จากการที่สอบถามคนในวงการบวกกับที่ตรึกตรองดูแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมีการวางแผนกันมาก่อนเหมือนเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเกิดจากการบันดาลโทสะในวันที่เกิดเหตุเท่าที่ตนทราบซิตีไปเล่นและเสียเงินไปประมาณ สองแสน แต่ได้ใช้เครดิตเบิกชิปมาอีก สี่แสน แต่ก็เล่นจนหมดแล้วก็ขอเบิกอีกจำนวนหนึ่งแต่ทางบ่อนก็ไม่ยอมให้ซิตีจึงโวยวายว่าทำไมทีคนอื่นให้เบิกได้เป็นล้านๆตนไม่มีเครดิตพอหรืออย่างไร เฮียเหลากล่าวต่อว่าระยะหลังซิตีเปลี่ยนไปมากไม่เหมือนเดิมบ่อนหลายบ่อนเริ่มเอือมระอาในพฤติกรรมการเล่นการพนันของเขาสุดท้ายจึงเกิดการยิงกันขึ้นจนได้ส่วนที่ว่ามือปืนจะได้รับไฟเขียวจากผู้ใหญ่บางคนหรือไม่นั้นรู้สึกว่าเป็นการกล่าวหากันลอยๆเพราะถ้าจะมีไฟเขียวกันจริงๆก็คงจะเป็นไฟเขียวจากเจ้าของบ่อนนั่นแหละ ส่วนอีกเรื่องที่กล่าวว่าซิตีไปเรียกค่าคุ้มครองจนถูกยิงนั้นคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะปกติซิตีก็มีฐานะทางการเงินดีอยู่แล้วสภาพกับฐานะไม่เอื้ออำนวยให้ไปคุ้มครองใครได้ด้วยส่วนการล้างแค้นนั้นไม่ต้องเป็นห่วงตนรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแน่นอนและไม่อยู่ในความคิดตนด้วย ถึงแม้เรื่องราวของการล้างแค้นจะออกมาจากปากเฮียเจ้าพ่อนครบาลว่าไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากแต่ฝ่ายของกงกงกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะมีข่าววงในว่าในระหว่างงานศพของซิตีซึ่งเฮียไปร่วมงานอยู่ด้วยนั้น ฝ่ายของกงกงวางแผนที่จะลอบสังหารเจ้าพ่อนครบาลแต่สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสนั้น อย่างไรก็ตามผลของการดับรัศมีสมุนคู่ใจมือขวาของเจ้าพ่อนครบาลในครั้งนั้นก็ส่งผลให้ชื่อของจุงชัยและกงกงกลายเป็นตำนานนักเลงเยาวราชที่คนรุ่นหลังเล่าขานกันไม่รู้จักเบื่อ และเยาวราชก็ยังเป็นพื้นที่พิเศษที่ไม่เคยมีนักเลงหรือมาเฟียคนไหนกล้าไปต่อแยด้วยตราบใดที่มังกรเยาวราชยังครองพื้นที่อยู่จนปัจจุบัน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel